รายงานผลการดำเนินงานห้องเรียนคุณภาพ การพัฒนาทักษะการอ่านอักษรกลางที่ประสมสระอาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ด้วยเสียงเพลง ผู้จัดทำ นางสาวเรียงศิลป์สหัสรังสี ครูโรงเรียนวัดนาบุญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 2 ความสำคัญและผลงานหรือนวัตกรรมที่นำเสนอ จากสภาพปัญหา ครูได้ประชุมผู้ปกครองแบบออนไลน์ พบว่านักเรียนมีความบกพร่องในการอ่านประสมคำ ครูผู้สอนจึงคิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อช่วยฝึกทักษะการอ่านด้วยเสียงเพลง โดยทดลองใช้พยัญชนะอักษรกลางกับสระอา สอดแทรกไปในเพลง มีเนื้อร้องจดจำได้ง่ายขึ้น นักเรียนมีการพัฒนาในการอ่านอักษรกลางที่ประสมสระอา คล่องขึ้นตามลำดับ จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านอักษรกลางที่ประสมสระอาของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ด้วยเสียงเพลง เชิงปริมาณนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนวัดนาบุญอ่านอักษรกลางประสมสระอาได้ร้อยละ 100 เชิงคุณภาพนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนได้รับการพัฒนาการอ่านอักษรกลางที่ประสมสระอา กระบวนการผลิตผลงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน 4 ขั้นตอนสู่ความสำเร็จของ PDCA ประชุมวางแผนโดยมีผู้บริหารครูภาษาไทย ผู้เชี่ยวชาญ วิเคราะห์รับรู้ถึงปัญหาการเรียนการสอน การประสมคำของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยจะพัฒนาการอ่านนักเรียนด้วยนวัตกรรมภาษาไทย คลิปเพลงอักษรกลางผสมสระอา ผลปรากฏว่าในที่ประชุมมติให้ทำคลิปวิดีโอทดลองใช้นวัตกรรมนี้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในเรื่องอักษรกลางกับสระอา ถ้าประสบผลสำเร็จสามารถนำนวัตกรรมนี้ต่อยอดไปยังสระอื่นๆได้ 2. ขั้นตอนการดำเนินงาน ขั้นตอนที่ 2 ครูได้แต่งบทเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับอักษรกลางและสระอา สอดแทรกไว้ในเนื้อเพลง ลงใน YouTube หลังจากนั้นนักเรียนได้ฝึกอ่านอักษรกลางก่อนเรียนโดยมีแบบทดสอบให้อ่าน ผู้ปกครองเปิดคลิปวิดีโอให้นักเรียนฝึกร้อง เมื่อมาโรงเรียนครูได้นำแบบทดสอบการอ่านอักษรกลางผสมสระอาให้นักเรียนหลังเรียน ประสิทธิภาพของการดำเนินงาน หลังจากที่นักเรียนเรียนรู้คลิปวิดีโอมาจากที่บ้านแล้ว เมื่อนักเรียนมาโรงเรียนนักเรียนสามารถร้องเพลงได้ทุกคนการใช้ทรัพยากร การสร้างคลิปวิดีโอเพลงลงช่อง YouTube จัดทำขึ้นเอง และใช้ทรัพยากรได้อย่างไม่จำกัด มีค่าใช้จ่ายที่ต่ำแต่ให้ความคุ้มค่า ผลการดำเนินการ ผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ นักเรียนมีพัฒนาทักษะการอ่านอักษรกลางที่ประสมสระอา ด้วยนวัตกรรมนี้100%ผู้สอนได้ทดลองกับสื่อที่หลากหลายเพื่อให้นักเรียนทดลองใช้นวัตกรรมนี้
จอจานรวมกับสระอา จออาจาจอจา เด็กรวมกับสระอาดออาดาอ่านว่าดออาดา
ปัจจัยความสำเร็จต้องขอขอบคุณผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ที่ให้ความร่วมมือทำให้แบบเสนอผลงานชิ้นนี้ ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย
หนูชอบที่คุณครูสอนเป็นเพลงมากเลยค่ะ เพราะว่ามันสนุกและมันจำง่ายค่ะ
หนูเป็นคนกะเหรี่ยงแต่หนูไม่เก่งภาษาไทย หนูได้ยินเพลงนี้หนูจำอักษรกลางได้ค่ะ
แบบประเมินความพึงพอใจสำหรับผู้ปกครองที่มีต่อครูผู้สอน บทเรียนที่ได้รับ ครูผู้สอนและนักเรียนได้มีการพัฒนาเรื่องเทคโนโลยี นักเรียนที่มีบิดามารดาเป็นชาวพม่ากะเหรี่ยง สามารถสอนลูกด้วยการเปิดคลิปวิดีโอนี้ได้ การเผยแพร่การได้รับการยอมรับ ครูได้เผยแพร่นวัตกรรมนี้ลงกลุ่มไลน์ผู้ปกครองชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และเผยแพร่นวัตกรรมนี้ลงสื่อออนไลน์ช่อง YouTube เป็นนวัตกรรมที่ใช้แล้วประสบผลสำเร็จ ผู้บริหารคณะครูผู้ปกครองให้การยอมรับเป็นอย่างดี สามารถนำไปต่อยอดในสระอื่นๆได้ โดยการแต่งเพลงเรื่องนั้นๆที่กำลังเรียนอยู่